สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งโลหะบ้าน อี พี หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ เราเดินทางหนึ่งร้อยหกสิบสี่ อี พี ครับพี่ๆวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีให้พี่ชมทั้งหมด ยี่สิบ รายการ สวยๆกันเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้าไปที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคากันได้ครับพี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับรายการที่หนึ่งเราจะเป็น เป็นองค์นี้เลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยครับองค์นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยวัดบ้านแคองค์นี้ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกลวย นี่ครับเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย ครับเหรียญหลวงพ่อกลวยบ้านแค นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่หนึ่งเหรียญหลวงพ่อกลวยองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทแบบห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทแบบห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อกลวยครับองค์นี้รายการที่หนึ่งเลย ต่อไปรายการที่สองรายการที่สองจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม ปู่ทิมแปดรอบครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมแปดรอบลงยาลงยาลายธงชาติครับองค์นี้ ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมแปดรอบลงยาลายธงชาติครับองค์นี้ ครับไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญหลวงปู่ทิมแปดรอบ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญหลวงปู่ทิมครับองค์นี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ ที่ระลึกอายุครบแปดรอบหลวงปู่ทิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ รายการที่สองเหรียญหลวงปู่ทิมแปดรอบลงยาลายธงชาติองค์นี้เอาไปในราคา เอาไปห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลยห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างเงี้ยนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมครับองค์นี้ รายการที่สองเลย ต่อไปรายการที่สามรายการที่สามจะเป็นพระยอดธงนั่งแท่นนะตรงนี้ เป็นพระยอดธงนั่งแท่น นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยพระยอดธงนั่งแท่นนะตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยพระยอดธงนั่งแท่น นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยพระยอดธงนั่งแท่นนะตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย ครับเก่าอย่างนี้เลยนะครับ ครับเก่าไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่สามพระยอดธงนั่งแท่นองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับพระยอดธงนั่งแท่นนะองค์นี้รายการที่สามเลย นี่ครับ ต่อไปรายการที่สี่รายการที่สี่จะเป็นพระสมเด็จครับตรงนี้เป็นพระสมเด็จครับตรงนี้ นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลย นี่ครับมวลสารสวยนะครับตรงนี้ ครับพระสมเด็จมวลสารสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับพระสมเด็จ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับพระสมเด็จ เป็นหลังเหรียญครับตรงนี้เป็นหลังเหรียญเลย หลังเหรียญรอห้าตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่สี่พระสมเด็จหลังเหรียญรอห้าองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับพระสมเด็จ เหรียญหลังรอห้าตรงนี้รายการที่สี่เลย ต่อไปรายการที่ห้ารายการที่ห้าจะเป็นพระกิ่งเหล็กไหลครับตรงนี้เป็นพระกิ่งเหล็กไหลหลวงพ่อหวนครับตรงนี้ เป็นพระกิ่งเหล็กไหลเจ็ดสีครับตรงนี้หลวงพ่อหวน ครับพระกิ่งเหล็กไหลเจ็ดสีหลวงพ่อหวน สวยๆอย่างนี้เลยครับ ครับขี้ครับกิ่งพญาเหล็กไหลหลวงพ่อหวน สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย <coughs> รายการที่ห้าพระกิ่งพญาเหล็กไหลหลวงพ่อหวนองค์นี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับพระกิ่งพญาเหล็กไหลหลวงพ่อหวนครับองค์นี้รายการที่ห้าเลย ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมครับองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคองค์นี้ นี่ครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับไปสวยอย่างนี้ครับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ เก่าๆสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่หกรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคองค์นี้รายการที่หกเลย ต่อไปรายการที่เจ็ดรายการที่เจ็ดจะเป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมครับตรงนี้ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่จังหวัดระยองครับตรงนี้ นี่ครับเป็นกิ่งหลวงปู่ทิม ครับกิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหาดไร่จังหวัดระยอง นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้นะครับ ที่ตุดนี่อุดผงพายกุมารครับตรงนี้อุดผงพายกุมารเลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ รายการที่เจ็ด พระกิ่งหลวงปู่ทิมองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับพระกิ่งหลวงปู่ทิมองค์นี้รายการที่เจ็ดเลย นี่ครับ ต่อไปรายการที่แปดรายการที่แปดจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่แปดเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคองค์นี้ รายการที่แปดเลย ต่อไปรายการที่เก้ารายการที่เก้าจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์เนื้อเปียกทองครับองค์นี้ ครับพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์เนื้อเปียกทอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์เนื้อเปียกทอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์เนื้อเปียกทอง ครับเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ เก่าๆสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์เนื้อเปียกทอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่เก้าพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์เนื้อเปียกทององค์นี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์เนื้อเปียกทองครับองค์นี้รายการที่เก้าเลย ต่อไปรายการที่สิบรายการที่สิบจะเป็น หลวงปู่ทวดครับตรงนี้เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เล็กครับตรงนี้ นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดพิมพ์เล็ก นี่ครับหลวงปู่ทวดเตารีดพิมพ์เล็ก สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ รายการที่สิบเหรียญหลวงปู่ทวดเตารีดพิมพ์เล็กองค์นี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหลอดเตารีดหลวงปู่ทวดพิมพ์เล็กครับองค์นี้ นี่ครับ ต่อไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นเนื้อดินหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงครับองค์นี้ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตวัดบางกระทิง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ พระเนื้อดินหลวงพ่อโตวัดบางกระทิง เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ เก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่สิบเอ็ดพระเนื้อดินหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงองค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับพระเนื้อดินหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงครับองค์นี้ รายการที่สิบเอ็ดเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองจะเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เล็กเหมือนกันนะตรงนี้ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เล็กหลังตัวหนังสือครับตรงนี้ นี่ครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย ข้างล่างแบบนี้เลยนะครับนี่ครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่สิบสองหลวงพ่อทวดวัดช้างให้องค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้องค์นี้ รายการที่สิบสองเลย นี่ครับ ต่อไปสิบสาม สิบสามจะเป็นหลวงพ่อเหรียญนะตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญวัดบางละโหครับตรงนี้ วัดบางละโหครับตรงนี้ นี่ครับหลวงพ่อเหรียญ วัดบางละโหครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเก่าๆอย่างนี้เลยครับ ครับหลวงพ่อเหรียญ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อเหรียญ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่สามเหรียญหลวงพ่อเหรียญองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อเหรียญครับองค์นี้รายการที่สิบสามเลย นี่ครับ ต่อไปสิบสี่ สิบสี่จะเป็นพิษสมอหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับองค์นี้เป็นพิษสมอหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยพิษสมอหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นงานเก่าครับตรงนี้ เป็นงานเก่าเลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่สิบสี่พิษสมอหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยองค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับพิษสมอหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยครับองค์นี้ รายการที่สิบสี่เลย นี่ครับ ต่อไปอันสิบห้า สิบห้าจะเป็นกิ่งเปาวเลศครับองค์นี้ เป็นพระกิ่งเปาวเลศเนื้อเปียกทองครับองค์นี้ ครับกิ่งเปาวเลศเนื้อเปียกทอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยกิ่งเปาวเลศเนื้อเปียกทอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับกิ่งเปาเลศเนื้อเปียกทอง ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่สิบห้ากิ่งเปาเลศเนื้อเปียกทององค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทครับตรงนี้สวยอย่างนี้เลยนะครับกิ่งเปาเลศเนื้อเปียกทองครับตรงนี้รายการที่สิบห้าเลย นี่ครับ ต่อไปสิบหก สิบหกจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อกระไหลทอง นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อกระไหลทองพร้อมกล่องเลยนะครับ ครับกล่องวัดพระญาติครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อกระไหลทอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อกระไหลทอง ปีสองสี่หกเก้าตรงนี้ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ข้างหลังแบบนี้เลยครับ ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ รายการสิบหกเหรียญพระกันเนื้อกระไหลทองพร้อมกล่ององค์นี้ พร้อมกล่องนี้เลยนะครับเอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญพระกันเนื้อกระไหลทองครับองค์นี้รายการสิบหกเลย ต่อไปสิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ ปีหนึ่งเก้าองค์นี้ เหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้า นี่ครับเก่าสวยอย่างนี้นะครับ ครับเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้า นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้า นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้า สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่สิบเจ็ดเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้าองค์นี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้ครับเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้าองค์นี้ รายการสิบเจ็ดเลย นี่ครับ ต่อไปกันสิบแปด สิบแปดจะเป็นเหรียญเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อไอ้นี่ครับหลวงพ่อฉุยครับตรงนี้ เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุย วัดคงคารามครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม นี่ครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุยครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้ครับเป็นแรกหลวงพ่อฉุย สวยๆอย่างนี้นะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุย หลับนี้เลยครับ หลับแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการสิบแปดเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุยองค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุยครับตรงนี้ รายการสิบแปดเลยนี่ครับ ต่อไปสิบเก้า สิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเลี่ยมหน้านาคแท้ตรงนี้ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเลี่ยมหน้านาคแท้ นี่ครับหลวงพ่อแดง หน้าตาสวยงามนะครับเป็นหลวงพ่อแดง นี่ครับหลวงพ่อแดง สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย หลับนี้เลยครับ ของเราสวยอย่างนี้เลย ครับพลังสวยอย่างนี้เลยครับ ข้างหลังสวยอย่างนี้เลย รายการสิบเก้าเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเลี่ยมหน้านาคแท้องค์นี้ เอาไปในราคา เก้าร้อย บาทครับ เก้าร้อย บาทเลย เก้าร้อย บาทครับ เก้าร้อย บาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับองค์นี้เลี่ยมหน้านาคแท้รายการสิบเก้าเลยนี่ครับ ต่อไปรายการยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงครับองค์นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน นี่ครับเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน สวยๆอย่างนี้เลยครับเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับปีสองสี่เจ็ดศูนย์ครับตรงนี้หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการยี่สิบองค์นี้เหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนครับองค์นี้รายการที่ยี่สิบเลยนี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ก็จบแล้วยี่สิบรายการที่นำพี่พี่ชมกันในวันนี้พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคากันได้นะครับพี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ